พอดีมาเอากระชังที่ผุๆเอ่อขึ้นนะครับผม ก็เออ ก็ได้ปลาเยอะแยะเลย กระชังตัวนี้คือปกติผมจะเลี้ยงปลากด นะกระชังตัวนี้ปกติผมจะเลี้ยงปลากดแต่ทีนี้ นี่ก็ได้ปลาช่อนตัวโตแล้วก็ ปลาดุกอีกเยอะแยะเลย นะครับ ปลาทับทิมผมก็จะปล่อยคืน อันนี้ปลาปลาดุก ปลาดุกตัวไหนตัวเล็กก็จะปล่อยครับ ตัวไหนเล็กก็ปล่อยไปเนาะ เลี้ยงคืนสู่ สู่บ่อ เพราะเราเอาไว้กินนานๆไม่ได้กินแค่วันนี้วันเดียว ครับมีปลาสวายปลาอะไรที่ผมซื้อมาก็ ต้องปล่อยคืน ตัวเล็ก ยังไม่โต ครับ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
โอ้ย
ปลา นี่มันหนักผักตบ
หน่อยเซี่ยวเลย
รากผักตบ อันนี้ อันนี้แค่อันนี้นะกระชังที่ผุนะกระชังที่มันคว่ำ ไอ้ที่มัน มันเขาเรียกว่ามันหักข้างหนึ่ง ก็ไม่เป็นไร ที่เหลือก็ให้มันอยู่ในน้ำ เอาถังมาใส่นะครับ เอาหยิบใส่เลย ตัวไหนตัวเล็กก็ปล่อยไป
ไหนอันนี้ไทย
อืม
ไทยแล้ว
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้ว ตัวไหนที่มัน
ไปกดลงบ่
เอาลง อืมปลาสวายกับปลากด
ก็ทำนี้นะ
อันนี้ก็คือปลาดุก นะครับเลี้ยงยังไม่โตเลยกระชังมันพังก่อนก็เลยต้อง
ปล่อย
เอาเออต้องปล่อยแล้วก็จะเอาขึ้นมา อันเนี้ยเอากระชังมาทำใหม่เย็บใหม่มันรั่ว กระชังรั่วใช่ไหม ตรงไหนที่มันแตก อุ้ย กระชังมันแตกเนี่ยกระชังแตกรูเบลอเลย ไม่น่าปลาผมว่าผม ปลาหายไปไหน ค่อยจับนะครับค่อยๆจับนะครับระวังระวังนะครับ ปลาดุกปลาดุก หอยก็มีครับหอยปังหอยนาหอยเชอรี่ สารพัดหอย
เอาเอาตัวนี้
โอเค เดี๋ยวผมจับปลาก่อน อู้ ปลาเงี้ยงครับปลาเงี้ยงอึ๊บ
ปล่อยยังหรือว่าปล่อย
ทีนี้ก็ ตัวนี้ พอละ
ปวดปวดตัวใหญ่กว่า
เออ ตัวไหนตัวใหญ่ก็ไปทำอาหารก่อน ไปย่างแก้ม
เอามันน้อยปล่อยเลย
โอเค ลองนั้นปล่อยอ่ะโอเคครับผม
ปล่อยล่อกระลาเดช
ขอบคุณครับ
เอา
ขอบคุณ ก็จะอันนี้นะ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ปล่อยปลาปล่อยปลา
ปล่อย